สวัสดีค่ะ ต้อนรับกันเข้าสู่ช่องยายแอร์ in Belgium เนาะ จ้ะ โอ้เมื่อวานนี่ยอดวิวเมื่อวานนี่ดันดีดีหมู่เจ้า ข้อยลืมแล้ว <laughs> วิวอีหยังบ่ไปดู อันต่อจากข้อยสิลงคลิปนี้อีกสองอันน่ะยอดวิวดันดีดีไปเบิ่งเด้อเป็นหยังคนจั่งเข้าไปเบิ่งหลายอันใดยอดวิวหลายๆนะหมู่เจ้าไปเบิ่งแปลว่ามันมีอิหยังน่าสนใจดีเออเข้าไปเบิ่งเด้อจ้ะฝากแหน่ อันนี้ก็ มาเข้าเรื่องกันนะคะ เพิ่นกับผัวเพิ่นน่ะ แต่งงานกัน มาสี่ปี บัดนี้มีลูก เมียก็เลยมีลูก เลี้ยงลูกแต่ว่าตอนพ้อกันน่ะพ้อกันอยู่ทางแอปเดตเดะ แต่งงานกันก็มาอยู่เมืองนอกนำกันมาอยู่ฝรั่งเศส แต่ที่นี่ ทุกเทื่อน่ะก็ไปก็ไปไทยไปนำกันไปยามไปเที่ยวนะไปปีละเทื่อปีละเทื่อบัดเนี้ย ปีนี้ เมียน่ะท้องอ้าวเมียน่ะท้องใหญ่หกเดือนสิเจ็ดเดือนบัดนี้ผัวจั่งใดแหมว่าซั้น น้องใช้คำว่า น้องใช้คำว่าเพิ่นบ่น่า เอ ไอ บ่น่าสิจับข้อยคักปานนั้นน้องใช้คำว่าหำเคียวเออ ก็เลยแบบว่ามันมีที่มาอยู่เดะก็เลยไปผู้เดียว อยากไปไทยแหม เพราะว่าตอนที่เพิ่นมาที่มาเที่ยวไทยตอนที่ เดตกับน้องแล้วก็ไปดู๋ดู๋น่ะเพิ่นสิมีมีมีหมู่ผู้หนึ่งที่เพิ่นรู้จักกันแบบว่า ก็คือเกิดก่อนเพิ่นนี่ล่ะ ฝรั่งเพิ่นเนี่ย ฝรั่งเพิ่นอายุสี่สิบหก แล้วเพิ่นมีหมู่แหมมีหมู่ที่ฝรั่งเกษียณนี่ฝรั่งนี่แบบ อายุมากกว่าก็เป็นเพื่อนกันได้เนาะคือจั่งเราล่ะเราก็มีเพื่อนรุ่นพี่รุ่นหยังแต่ว่าฝรั่งเขาก็ว่าเป็นเพื่อนกันเขาก็บ่ได้ว่ารุ่นพี่รุ่นน้องเนาะ ก็มีความสนิทสนมกันเติบแล้วก็ที่สำคัญคือฝรั่งคนนี้ บ้านเขาอะอยู่หัวหิน แล้วเจ้าของบอกผัวจั่งใดก็ว่าฉันก็ท้องแกฉันก็ท้องหกเดือนกว่ามันสิเจ็ดเดือนแล้วเธอสิไปเฮ็ดหยังผัวก็บ่ยอมแหมหมู่เจ้า ผัวบ่บ่สนใจผัวจะไปผัวจะไปเที่ยวอย่างเดียวบอกจั่งใดก็บ่ฟังว่าฉันนัดหมู่ เพื่อนฉันซึ่งมันจะเป็นวันเกิดหมู่แม่นวันเกิดอัน อันพ่อใหญ่ฝรั่งเกษียณน่ะนะ แล้วก็ว่าฉันนัดกันจั่งซั้นจั่งซี้แล้วเออ ที่นี่ตอนแรกอะเมียจะไปนำแต่ว่า ด้วยสุขภาพครรภ์เพิ่นน่ะหมอห้ามแหมหมอว่าเออช่วงนี้ก็แบบว่ามันหกเดือนสิเจ็ดเดือนแล้วหมอก็มันอันนี้มันก็แล้วแต่คนเดะเพราะว่าบางคนก็สิว่าเฮ้ยข้อยท้องเจ็ดเดือนแปดเดือนข้อยไปได้แต่ว่า สุขภาพคนเรามันไม่เหมือนกันหมู่เจ้าอย่าลืมอืมแต่หน้าคนเราก็ยังบ่คือกันนั่นแหละ สุขภาพเพิ่นบ่ดีหมอเพิ่นก็ถ้าอยากได้ลูกก็คือเพิ่นก็อยากบ่บ่ให้นั่งบัดเนี้ย ผัว ผัวดื้นดันจั่งใดผัวก็ว่าผัวสิไป ก็บัดนี้เอ้าขาก็ขาเขาเนาะเงินก็เงินเขาเงินไผเงินมันก็เลยไปทั้งๆที่เมียตอนนั้นเมียก็หยุด holiday คือกันเดะ เจ้าของก็เลยบอกว่าคันเธอบ่อยู่บ้านเธอก็ไปอยู่บ้านพ่อแม่ฉันแบบว่าไปเล่นไปหยังนำเพิ่นได้แบบว่าฉันสิไปกำหนดการก็คือไปไทยสองอาทิตย์ตอนแรกอะคือถ้าเมียไปได้ก็จะไปเดือนหนึ่ง เพราะว่า ผัว อ่าถ้าปกติทุกปีอะไปเดือนหนึ่งก็คือเมียนี่ ก็สิไปอยู่บ้านแม่ ไปไปสิบินไปบ้านแม่ก่อนแล้วก็ยามผัวมาก็จั่งมาพ้อกันจั่งซี้นะนั่นแหละ ข้อยไล่นกพิราบ แต่ทีเนี้ยพอเมียบ่ได้ไปผัวก็เลยว่าไปสองอาทิตย์พอใจน่ะมันบ่ให้ไปแต่ว่ามันห้ามบ่ได้หมู่เจ้าคนเราขาเขาเงินเขาคือข้อยว่า อันนี้ข้อยเว้าเองขาเขาเงินเขา สรุปผัวไป พอไปพู้นน่ะ ผัวก็โทรหาอยู่เดะโทรหาเป็นปกติ เพราะว่า เขานี่ผัวเมียกันเนาะก็คือ บางคนอยากร้ายผัวมันก็ร้ายมันก็ติดนิสัยก็ร้ายก็จ่มให้ได้ธรรมดาก็ อ่าโทรไปยามใดก็รับกลางคืนแต่ว่าผัวก็บอกว่า ผัวจะมีข้อแม้ว่า ถ้าหลังสามทุ่มครึ่ง อย่าโทรเคยโทรไปเทื่อหนึ่งอยู่ประมาณสี่ทุ่มเขาก็รับแต่เขาก็บอกว่าฉันกำลังจะนอนเธอบ่ต้องโทรมาเธออิหยังซี้นะมันเป็นมันเป็นเวลาที่ว่าฉันลามา holiday ฉันมาพักผ่อนเธออย่ามาจู้จี้กับฉันหลายฉันบ่แม่นลูกจั่งซี้นะ ค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้แบบระหองระแหงกันก็เลยโอเคว่า อ่าบ่โทรก็บ่โทรก็โทรแบบบ่เกินบ่เกินสามทุ่มครึ่งก็คือโทรได้ก็คุยกลางวันเนี่ยไปไสก็ได้ปกติ อืมก็ยังมีการโทรไปแล้วก็ยังได้ say hi ทักทายกับอ่าพ่อใหญ่ฝรั่งหมู่เพิ่นน่ะอืมก็ได้คุยกันแต่ว่าผัวเจ้าของอะนอนโรงแรมเดะเจ้าของก็ถามแหย่ผัวอยู่ว่า มันสิมีผู้หญิงมานอนนำบ่เธอเอาผู้หญิงมานอนนำบ่ผัวก็ยืนยันว่าบ่มีฉันมาเที่ยวฉันไม่ได้มาเรื่องเซ็กส์แต่ฉันมาเที่ยวฉันมาพักผ่อนเธอแบบว่าอย่าคิดมาก เธอเอาดูเวลาไปดูแลลูกในท้องทำนั่นทำนี่ของเธอหยังซี้นะ อ่ะ ก็บ่อยากผิดกันเนาะก็เฮ็ดใจให้สบายก็เวลาก็ผ่านมาสองอาทิตย์ถึงมื้อกลับผัวก็กลับอันนี้ก็ก็ไม่มีพิรุธอะไรทั้งสิ้นอือ บาดนี้มาหยังว่าติ ปกตินี่ เจ้าของกับผัวนี่สิซื้อคือแบบว่าเข้าโทรศัพท์กันได้ บาดนี้ ก็ก็บ่ค่อยเข้าดอกก็บ่ได้สนใจดอกมื้อหนึ่งก็เลยแบบเอะใจจั่งใดบุ ก็เป็นวันหยุดผัวนี่ล่ะผัวก็ ไปแล่นไปออกกำลังกายไปแล่นไปย่างของฝรั่งเขานั่นเจ้าของก็เลยแบบผัวบ่เอาโทรศัพท์ไปบัดนี้เจ้าของก็เลยลองเข้าโทรศัพท์ผัวเบิ่งว่ามาเปิดเบิ่งว่ามันมีอิหยังบ่ เออเบิ่งกันนะไปเมืองไทยได้ถ่ายอิหยังอิหยังมา ปรากฏว่าอ่าเบิ่งรูปภาพมันก็มีแต่วิวธรรมดาบ่มีหยัง บ่มีแต่บัดนี้ไปเบิ่ง เบิ่งมันสิมีคลิปที่เป็นเป็นวิดีโอที่ถ่ายแหมหมู่เจ้าทั้งหลายข้อยสิเว้าให้ฟัง คือผัวนี่ถ่ายแบบว่าผัวก็บ่รู้ว่าผู้หญิงที่แบบว่าผัวสิลัก on เว็บเดตบ่หรือสิจั่งใดแต่ว่ามันมีผู้หญิงที่ว่าผัวนอนนำผู้หญิงอะแล้วผัวถ่ายคลิปไว้เยอะมากไปสองอาทิตย์นี่แม่นบ่สองอาทิตย์ก็คือสิบสี่มื้อแต่ว่าผัวนี่อยู่นำผู้หญิงนี่อยู่นำประมาณยี่สิบคนมันจะมีคลิปแบบว่าเป็นแบบว่านอนนำกันบางอันนี่ก็แบบว่าคือจั่งกล้องลักถ่ายแล้วก็บางอันก็คือแบบว่าเต็มใจถ่ายเออตกใจป๊าดโอ้ยหมู่เจ้าคันเห็นจั่งซี้เนาะผู้ใดก็ผู้ใดเนาะเนาะสั่นบึดๆๆเทิงสั่นเทิงสูนอือก็รอว่าผัวมาก็พยายามว่าสิถามสิยอมรับบ่ก็ถามผัวว่าอ่าที่รักเธอไปไทยอะเธอไปเฮ็ดหยังแหน่นั่นสอสอไปเดะขนาดว่าที่ผ่านมาแล้วเดะจากไปเที่ยวไทยผ่านมา <laughs> เที่ยวไทยเที่ยวไทยผ่านมาเป็นสิบกว่ามื้อแล้วก็คือมันเราก็เห็นแหมก็เลยมาถามผัวก็เลยถามอยู่ว่าถามทำไมเจ้าของก็ว่าโอ๊ยฉันอยากรู้ว่าเธอไปเฮ็ดอิหยังแหน่ผัวก็เล่าไปนั่นนี่นี่ไปนั่นไปนี่หยังซั้นซี้นะก็เว้าไปบัดนี้เมียก็เลยถามว่าแล้วเธอไปอยู่หั้นเธอได้แบบได้นอนกับผู้หญิงไทยบ่เธอได้แบบว่าไปซื้อไปนั่นไปนี่บ่ได้เที่ยวบาร์ได้ซื้อผัวก็ว่าบ่อะเมียก็พยายามตลอบนะประมาณว่าเออแต่เธอไปก็บ่เป็นหยังแต่ว่าขอให้เธอป้องกันจั่งซั้นซี้ผัวก็ว่ายืนยันว่าบ่บ่ฉันไปเที่ยวฉันบ่ได้สนใจเรื่องผู้หญิงอือฉันคิดฉันมีแต่ไปกับหมู่ฉันไปเที่ยวไปนั่งก็ไปดื่มธรรมดาบ่ได้เรียกเมียก็พยายามถามถามผัวก็บ่ยอมรับคาดคั้นก็บ่ยอมรับเมียสูนแบบมันเหลือใจแหมเพราะว่าเจ้าของเห็นอยู่แล้วก็เจ้าของก็ถ่ายรูปออกจากเอาจากโทรศัพท์ผัวมาใส่โทรศัพท์เจ้าของเมียก็เลยว่าฉันขอดูโทรศัพท์เธอได้บ่ผัวว่าสิดูเฮ็ดหยังเธอจะดูอิหยังก็เลยว่าฉันอยากดูว่ามันมีอิหยังบ่ผัวบ่ยอมให้เบิ่งจั่งใดผัวก็บ่ยอมให้เมียก็เลยว่าเธอบ่ต้องนั่นดอกฉันเห็นหมดแล้วฉันรู้ทุกอย่างแล้วว่าซั้นว่ามันมีอิหยังในโทรศัพท์เธอนี่อือว่าเธอไปเฮ็ดอิหยังไว้แหน่ผัวสูนเลยบาดนี้สูนแบบว่าเมียนี่มารุกล้ำความเป็นส่วนตัวแบบโวยวายกลายเป็นแบบว่าความผิดของเมียด่าเมียบัดนี้น้องว่าด่าข้อยยายโอ๊ยมันด่าข้อยแบบว่าบ่เคยได้ยินว่าผัวสิเว้าคำหยาบจั่งซี้ซื่อผัวแบบว่าสบถออกมาหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแถมว่าถ้าเธอเอาเรื่องเนี่ยไปบอกแม่ฉันอืมเพราะว่าผัวนี่เกรงใจแม่เดะเกรงใจแม่รักแม่เกรงใจแม่ก็คือเพิ่นสิมีกันมีเอื้อยกับมีอันนี้แล้วก็ผัวนี่เป็นลูกรักเพราะว่าแม่นี่ว่าผัวนี่เฮ็ดดีมาตลอดก็คือรักผัวเอื้อยเพิ่นก็รักอยู่แต่บ่รักส่ำลูกชายนะอืมลูกสาวเพิ่นเพิ่นก็รักแต่ว่าสังเกตเบิ่งนี่ว่าบ่ได้รักส่ำผัวเจ้าของเจ้าของก็เลยประมาณว่า ผัวก็เออบ่แม่นเจ้าของมามาผัวนี่ก็เลยขู่ว่าห้ามไปบอกแม่ฉันถ้าเธอไปบอกแม่ฉันเธอไปบอกคนอื่นคนนั้นนี่นี่แบบว่า ฉันคือแบบว่าฉันจะส่งเธอกลับไทยฉันจะบ่เอาเธอ อืม แต่ว่าน้องอยู่สี่ปีกว่าจะห้าปีแล้วเดะบัดนี้ แล้วก็บอกว่าฉันจะบ่ให้เธออิหยังจักอย่างเลย อ่าเพิ่นบอกว่าฉันไปนั่นก็คือมันก็คือฉันไปเที่ยวฉันไป holiday มันเป็นความสุขของฉันก็คือเมียก็เถียงว่าเป็นหยังคือต้องถ่ายคลิปคือต้องเก็บไว้เธอติดต่อกันนี่เธอเอามาแต่ไสผัวก็บอกว่ามันเป็นผู้หญิงแบบว่าผู้หญิงบาร์ฉันไปซื้อมาฉันไปซื้อบริการเขาแล้วฉันอยากเก็บไว้เพราะว่าเหตุผลของผัวก็คือเพราะว่าช่วงนี้เธอท้อง ฉันบ่ได้มีอิหยังกันกับเธอ เพราะว่าหมอห้ามเลยเดะของของน้องกรณีของน้องสุขภาพคนเนาะที่ข้อยบอกว่าสุขภาพคนเรามันไม่เหมือนกันอืมนั่นแหละก็เลยว่าสุขภาพของเธอมันไม่ดีฉันวิ่งไม่ได้ฉันก็แบบว่านอนนำเขาแล้วฉันก็เก็บคลิปไว้ว่าแบบว่าเวลานั้นก็คือเอาเอามาเอามาแบบ แบบมันเป็นส่วนตัวเป็นแบบอัลบัมของเจ้าของจั่งซี้นะเราเราคือแบบเวลาที่เจ้าของอะที่เจ้าของอะต้องการเจ้าของก็สิเอามาเบิ่งแล้วของก็แบบว่าเอาช่วยตัวเองจั่งซี้แหมอืมนั่นแหละผัวแล้วฉันเอามาเก็บไว้จั่งซี้ซื่อใจฉันบ่ได้มีหยังคือนี่ฉันซื้อแล้วมันก็จบอืมแต่ว่าถ้าเธอเอาเรื่องเนี่ยไปบอกคือแบบง่ายๆไปขายหน้าฉันน่ะให้เพื่อนที่ทำงานให้พ่อแม่ให้พี่น้องให้ผู้ใดก็ช่างรู้ฉันจะบ่ให้เงินเธอฉันจะส่งเงินกลับไทยฉันจะแบบหย่ากับเธอทุกอย่างเขาสิขู่จั่งซี้แหมทีนี้จั่งใดล่ะเจ้าของเทิงท้องนั่งไห้ปวดประสาทถามว่ารักผัวบ่รักลางเทื่อมันสูนมันเจ็บใจแหมมันก็อยากบอกให้แม่เขารับรู้ให้ทุกผู้นั้นผู้นี้รับรู้แต่ว่าก็ถูกเขาขู่ไว้คันเขาเฮ็ดอีหลีเจ้าของก็คือบ่อยากกลับไทยบ่อยากให้ลูกบ่มีพ่อแต่บางทีนี่ก็คิดว่าเฮ้ยแต่มันเฮ็ดเทื่อนี้ได้เทื่อหน้ามันจะไปอีกบ่มันจะเฮ็ดอีกบ่มันก็เป็นความกังวลถ้ามันเฮ็ดอีกล่ะมันเฮ็ดคือเก่าอีกล่ะก็ไปเขาไปทำงานจั่งซี้ก็ระแวงเดะว่าเขาสิไปซื้อกินบ่เขาสิเฮ็ดจั่งซี้อีกบ่เออแต่ว่าอยู่ในอยู่ในอัลบัมอะมันก็คือแบบที่เขาเก็บไว้เก็บไว้มันมีแต่ผู้หญิงผู้หญิงไทยผู้หญิงไทยหัวดำเรานี่แหละเออบ่บ่มีผู้หญิงหน้าตาฝรั่งอืมมันก็เป็นความกังวลความนี่แล้วมันก็เป็นความน้อยใจเป็นโกรธน้อยใจเสียใจทุกอย่างล่ะประเดประดังอยู่หั้นแต่ว่าถามว่ารักผัวบ่รักอยากเลิกกับเขาบ่บ่บ่อยากเลิกอืมอืมบัดนี้ก็เลยว่าจั่งก็เอามาเว้าให้ฟังบัดนี้ข้อยก็เลยว่าเอาจั่งซี้มันก็คือแบบเขาไป holiday เนาะเขาก็บอกว่าเขาอะไปซื้อไปซื้อกินไปอันนี้กินซื้อกินแล้วก็จบ คันเจ้าของบ่อยากเลิกกับผัวเจ้าของ เจ้าของก็ต้องยอมแหม ยอมเพราะว่าบัดเนี้ยก็คือเจ้าของออกลูกแล้วเจ้าของก็สามารถสิว่านอนกับผัวได้แล้วบัดคันยามเขาสิไปไทยเจ้าของก็ไปกับผัว ลองให้โอกาสเขาเบิ่งว่าบ่ไป แต่ว่าบัดนี้น้องคำว่ายายหมามันเคยกินขี้มันก็สิกินขี้คือเก่าข้อยเลยว่าก็บ่รู้ถ้าโตก็คือมันมันเป็นเรื่องของอนาคตมันก็คือตอนนี้ประมาณว่ามันยังบ่เกิดขึ้นแล้วเขาก็แบบยอมรับทุกอย่างว่าเขาไปซื้อมาเขาบ่ได้เลี้ยงส่งเสียเป็นตัวเป็นตนคือเขาก็ยอมรับผิดว่าเขาเอาแค่ณจุดนี้แล้วเขาก็จะบ่เฮ็ดอีกนะอันนี้เขาก็ขอเก็บไว้เออนั่นแหละเฮ็ดจั่งใดล่ะคันบ่อยากเสียเขาไปมันก็ต้องลองเบิ่งลองให้โอกาสเขาเบิ่งว่ามันจะมีอีกบ่ถ้ามีอีกบ่ถ้าเจ้าของอะต่อไปถ้ามันมีอีกถ้าเจ้าของช่วยตัวเองได้อันมีการมีงานทำก็ออกไปอยู่หม้องอื่นก็หย่าเท่านั้นตั่วก็ฟ้องค่าเลี้ยงดูนั่นนี่เนาะเออข้อยก็ว่าจั่งซี้แหมสิให้ข้อยว่าจั่งใดซั้นน่ะคันว่ารักเขาก็บ่อยากปะเขาแหมมันก็คือมีทางเดียวแหมหรือหมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดคันคิดต่างข้อยบ่คิดต่างข้อยก็คอมเมนต์ให้นางเบิ่งอือตอนนี้นางก็ท้องเจ็ดเดือนกว่านั่นแหละก็อีกเก้าเดือนเนาะเดือนกว่ากว่าก็สิคลอดลูกแล้วแหมก็สิได้ฝรั่งน้อยแล้วแหมเอาคันหมู่เจ้ามีแนวทางเฮ็ดจั่งใดหมู่เจ้าก็ฝากคอมเมนต์ให้น้องแหน่ฝากคอมเมนต์กดฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อจ้าเด้อฝากช่องก็คือฉันหามาเล่า by ยายแอร์ไปเบิ่งช่องนั้นข่อยก็กด sub ให้ข่อยนำแหน่เด้อฉันหามาเล่า by ยายแอร์ by บี วาย จ้ะนั่นแหละเอาขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ